คุณยายเดินหน่อย <laughs> พาคุณยายเดินหน่อย
อ๋อ ชาลิน ว้าว
โอ้เธอจะลงยังไงเนี่ย
อยู่สูงจังเลยค่ะอาโกรับหน่อยนะ
แล้ว มันชันมากเลยนะ มันไม่เหมือนบ้านเราเลยนะคะ
ว้าว
คนเดียวไม่ได้นะเนี่ย
เด็กโต
ก๊อฟต้องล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 งมาก่อน
ลงมาด้วยอะค่ะ
เออก๊อฟอาจจะต้องลงมาด้วย
บัตต้องลงมาด้วยค่ะ
มันตูดจำเบา
ใช่ค่ะ
ชลินหนึ่ง สอง
ไปยังไงจะลงยังไง
โอ้จะลงแล้วจะลงแล้ว
หนึ่งสองสามเย้
ไม่ได้เชลเล่นไม่ได้ลูก
เล่นไม่ได้เลย
ว้าว
ถ้าเชลสไลด์ลงมาแล้วก๊อฟคอยรับได้ไหม
มันแรงมากมันชันมากอะมันชันเกิน
นะ
ก็เล่นแบบนิดนึง
ที่จริงมันมีตรงนู้นน่ะไอ้ตรงสวนผักน่ะที่มันรูไม่ชัน
แล้วมันล่มไหม
แต่เธอจะขึ้นอีก
เชอจะเอาอีกค่ะ
ทำไม แล้วเขาก็จะลงมาอีกก็จะแทะอีก
ก๊อฟต้องยอมก้นจำเบาแล้วแหละเขาอาจจะทำมาให้จำ
<laughs>
มันไม่เซฟหรอกมันแค่เป็นสวนไอ้นี่
หรือเปล่า อืม
มันน่าจะสไลเดอร์ยาวกว่านี้เนาะ
อืมมันน่าจะ
อืมมันมันเขาตั้งชันไปเอง
<laughs> แต่น่ารักดีนะมันดูแบบทนทาน
มีอะไร
เออมันดูมันดูน่ามาเดินเด็กน่าจะเยอะอะ อันนี้ก็คือน้าเนกับคุณยายหมุนกังหันอยู่
ก็คืออยู่มาก็เพิ่งเห็นอันนี้
ส่วนคุณตาก็คืออยู่ตรงนู้น
ตอนเชิญมา
นั่งพักอยู่
เออใจเย็นๆ
อุ้ยเชอทำอะไรคะ
ป๊าป๊าต้องไปด้วย
เชอทำอะไรคะ
ให้หม่าม้ามาเล่นบ้างดีกว่า
เชอทำอะไรคะ
แนนมา
ไม่ต้องมีรูปก็ได้ค่ะหนึ่งสองสาม โอ้โห
ร้อนสุด
ป๊าป๊าลงทุนมากเลยนะ
อ่าตามหม่าม้าให้หม่าม้าพาไปอ่าแนน
<laughs> อ่ะ
ป๊าป๊าลงทุนมาก
แนนจะได้มีรูปนะ
ไม่ต้องมีก็ได้
อ่าไป
ไปอุ้ยเชอบอกว่าไปเล่นอย่างอื่นค่ะ
เอา เชล
สีแดงค่ะเชิญสีแดง
เดอเดอสไลเดอร์เร็ว
เชอมาเล่นหมุนกับมามาไหมล่ะ
สไลเดอร์เปล่า
มาหมุนหมุนไป อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ลมดีลมดี
อุ้ยเก้าอี้หมุนเรื่องน้องอะ
งั้นต้องนั่งกับเชอ
หมุนแล้วนะ
เดี๋ยวล่วงนะ
หมุนแล้วนะ
มึนหัว มึนหัว มา มันไม่ได้เลยเลยนะคะเนี่ยค่อยเล่นสไลเดอร์ดีกว่า
อุ้ยอันนี้อะไรคะอ๋อพามาดูอันนี้ไหม
เดินเดิน
ใครจะเดินขึ้นหนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้ก้าวยาวเลยโอ้โห
ถ้าหมามาล้มอ่ะเชอ ถ้าหมามาล้มอ่ะ
ไปอีกไปอีกไปอีก
ถ้าหมามาล้ม
ไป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 ต้องพุ่งหน้าลงด้วย
เซลฟี่นอนเซลฟี่ นอนนอนเซลฟี่อยู่นะ
โอ้เก่ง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 ไหนตบมือตบมือ
เก่ง เก่ง
เก่งจังเลยค่ะ
เก่งจังเลย โอ้โห
โอ้
หมามาคือจะล้มไปแล้ว
สไลเดอร์ไหมให้หมาม่าพาไปสไลเดอร์เร็ว
นาเน่เป็นไงอยากพาหลานเล่นสไลเดอร์เปล่า
ปวดหลัง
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 อะไร
แป๊บ
อะไร
กัน
เดียว
ครึ่งวันเองปวดหลัง
น้องปีนขึ้นไม่ได้อะนั่นน่ะ
พาเชอวันหนึ่งอาจจะหายปวดเลยก็ได้เน
อุ้ยไปเล่นอันนี้กันดีกว่าหมุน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 
โอ้ยขึ้นมาเลยค่ะ
ระวังมึนหัวนะ
แม่ไม่ไม่เอาด้วยนะแม่เวียนหัว
อ้าวไป
งั้นต้องขึ้นไปจับลูก
โอ้โหเวียนหัว พี่แนนบอก
เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านเลยมั้งไม่ได้บินข้าม
แนนอ้วก เชื่อไม่เป็นไรหรอกแนนอ้วก
เชอไม่ยอมลงเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมันจับแน่นอ่ะไม่ได้
เจอนั่งไหมล่ะ
นี่ให้เธอจับจับตรงนี้สิจับตรงนี้ลูก
เชื่อว่าหมุน
แนนเนี่ยอันนี้จับให้น้องให้
มันหมุนได้จับ
กลัว
ลำพังแนนขึ้นไปคนเดียวก็
เอียงข้าง
ไปลงดีกว่า
ไปเล่นสไลเดอร์ไป
เล่นไดเวอร์ก่อนอาหารนะนี่ก่อนอาหารนะนี่
มาจุงสองข้างกันเลย จุงสองข้างคนหนึ่ง
โอ้ยจะเล่นกับคุณยายเหรอคะ
มาเจอมา หาคุณยายหน่อยลูก
เชลิน
โอ้ยจะขึ้น
พอแล้วอันนี้อ่ะ ไปเล่นนู้นไป
ไปเล่นไรเดอร์กันดีกว่าสไลเดอร์สไลเดอร์เดอร์เดอร์
มันลงเองไม่ได้ใช่ไหม
หมอมารู้แล้วหมอมารู้แล้วอ๋อค่ะเชอเดินนี้ ไป
ไม่ ไม่ค่ะ มันไม่มีสีสัน ต้องขึ้นเขานี้เหรอ หลังเต่า เต่า